สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาล 3 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูน้อยเช่นเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้เรื่องกลางวันและกลางคืนกันนะคะลูก หนึ่งเลยเราจะมาดูความแตกต่างของเวลากลางวันและกลางคืนนะคะ 2 ลักษณะของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์นะคะ 3 การปฏิบัติกิจวัตรประจำวันตามหน้าที่และความรับผิดชอบนะคะ 4 ความสัมพันธ์ของคนพืชสัตว์และการเจริญเติบโตของพืชนะคะลูก 5 สุดท้ายนะคะ สัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางวันและกลางคืนนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูความแตกต่างของเวลาของกลางวันและกลางคืนนะคะ ในเวลากลางวันนะคะ จะมีดวงอาทิตย์หรือพระอาทิตย์ขึ้นอยู่เสมอทำหน้าที่ให้แสงสว่างทำให้เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้นะคะ อย่างเช่นนะคะกลางวัน เราจะเห็นดวงอาทิตย์นะคะที่ส่องแสงสว่างเลยเวลาที่เด็กๆออกไปยืนเนี่ยนะคะก็จะมี แสงอาทิตย์ส่องแสงมาทำให้เราร้อนอากาศก็จะร้อนมากนะคะแต่ถ้าวันไหนฝนตกมันก็จะไม่ร้อนหรือถ้าวันไหนอากาศมันเย็นนะคะอากาศมันหนาวเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ยนะคะ พระอาทิตย์ก็จะ ส่องแสงได้น้อยนะคะเพราะอุณหภูมินั้นมันเย็นนะคะลูก ดวงอาทิตย์มีประโยชน์อย่างไรล่ะนะคะหนึ่งเลยก็คือให้แสงสว่างกับเรานะคะสอง ที่เห็นได้ชัดเลยเวลาที่เด็กๆผู้ปกครองซักผ้าเนี่ยเราเอาไปตากอะไรคะลูก อ้าวตากแดดนั่นเองทำให้เสื้อผ้าเราแห้งได้นะคะนี่คือประโยชน์ของดวงอาทิตย์และหลักๆเลยนะคะในเวลากลางวันเนี่ยจะทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องของไฟฟ้านะคะเพราะเราใช้แสงอาทิตย์ในการให้แสงสว่างกับเราทีนี้เด็กๆมาดูเวลากลางคืนกันบ้างนะลูกในเวลากลางคืนนั้นก็จะมี นะคะมีอะไรขึ้นมามีพระจันทร์ขึ้นมาแทนที่พระอาทิตย์นะคะเวลากลางคืนเราจะเห็นพระไอดวงดาวนะคะเต็มท้องฟ้าเลยนะคะถ้าฟ้ามืดนะลูกนะแล้วก็จะมีพระอาทิตย์อยู่บนท้องฟ้าให้เรามองเห็นนะคะ บางทีก็จะเป็นเต็มดวงแล้วแต่ข้างขึ้นข้างแรมนะคะลูกแต่บางคืนก็จะเป็นแค่พระจันทร์แค่ครึ่งเสี้ยวนะคะแต่จะมีดาวอยู่คู่กับ พระจันทร์อยู่เสมอนะคะนี่คือความหมายของกลางคืนนะคะกลางคืนเราต้องนอน กลางวัน เราต้องตื่นทำกิจวัตรต่างๆในเวลากลางวันนะคะเรามาดูนะคะเวลากลางวันนั้นมีดวงอาทิตย์ขึ้นเสมอแล้วก็มีแสงสว่างอย่างที่ครูพูดไปเมื่อกี้นี้นะคะความร้อนจากดวงอาทิตย์นั้นลูกจะทำให้ร่างกายเรานั้นอบอุ่นหรือบางทีก็อาจจะร้อนได้นะคะ แสงสว่างจากดวงอาทิตย์สามารถนำมาทำกระแสไฟฟ้าได้ด้วยเด็กๆรู้ไหมนะคะบางบ้านนะคะ เสาไฟฟ้าความเจริญเข้าไปไม่ถึงนะลูกนะเขาก็จะใช้แผงอะไรนะดำๆเด็กๆเคยเห็นไหมลูกเขาเรียกว่า แผงโซลาร์เซลล์นั่นเองนะคะเราไม่ต้องไปเสียค่าไฟฟ้าเลยนะลูกนะ เราสามารถซื้อครั้งเดียวนะคะใช้ได้ตลอดอายุการใช้งานก็จะใช้ได้นานนะลูกนะ แผงลักษณะแผงของโซลาร์เซลล์นะคะลูกเขาก็จะทำหน้าที่กลางวันเนี่ยเขาจะเก็บแสงอาทิตย์ได้เต็มที่เลยลูกแต่ถ้าวันไหน ฟ้าครึ้มหรือมีฝนนะคะแผงโซลาร์เซลล์นี้ก็จะเก็บไฟฟ้าได้ไม่เยอะแผงโซลาร์เซลล์นะคะมันก็จะมีลักษณะกันแตกต่างกันออกไปค่ะลูกถ้าแผงใหญ่เนี่ยก็สามารถเก็บไฟฟ้าได้เยอะสามารถมาใช้ในครัวเรือนได้เยอะแยะมากมายนะคะอย่างเช่นอาจจะใช้เปิดพัดลมนะคะแต่แผงโซลาร์เซลล์นะลูกนะถ้าเป็นแผงที่เล็กเนี่ย จะสามารถเก็บแสงอาทิตย์ได้น้อยนะคะแล้วก็จะมาใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้น้อยมากนะลูกบางบ้านเนี่ยใช้แค่หลอดไฟแค่ความจำเป็นเท่านั้นให้ไฟให้แสงสว่างกลางคืนหรือแค่ชาร์จแบตโทรศัพท์แค่นั้นไม่สามารถที่จะมีเครื่องซักผ้าตู้เย็นแอร์ ทีวีไม่สามารถใช้ได้เยอะขนาดนี้นะคะแต่ถ้าเกิดเป็นแผงใหญ่ๆนะก็สามารถใช้เอานำมาผลิตไฟฟ้าสามารถให้เราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าได้เยอะแต่ถ้าเป็นแผงเล็กนะคะจะเก็บไฟได้น้อยแล้วก็ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าได้แค่จำนวนจำกัดนะคะลูก ต่อไปเวลากลางคืนนะคะ คุณครูบอกไปแล้วเมื่อกี้นี้เวลากลางคืนนั้นเราจะมองเห็นดวงอะไรคะลูก ดวงจันทร์และดวงอะไรคะ ดวงดาวนะคะเวลาที่ท้องฟ้ามืดเนี่ยจะมีแสงสว่างนะคะจากดวงจันทร์แล้วก็จะมีแสงเล็กๆระยิบระยับบนท้องฟ้าเลยนะลูกนะคะเวลากลางคืนนั้นอากาศก็จะเย็นลงนะคะเพราะว่าหมดหน้าที่ของพระอาทิตย์และพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว ดวงจันทร์ขึ้นมาแทนนะคะเวลากลางคืนนั้นเป็นช่วงเวลาของการพักผ่อนของเรานะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลาพักผ่อนของสัตว์บางชนิดนะคะลูก อ้าวสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืนมีอะไรบ้างนะเด็กๆมาดูพร้อมขอโทษค่ะลูก สัตว์ที่ออกหากินเวลากลางวันมีอะไรบ้างคะลูกเรามาดูไปพร้อมคุณครูนะคะลูกสัตว์อย่างเช่นตัวนี้เรียกว่าอะไรลูกผีเสื้อนะคะจะออกมาโบยบินมากิน เกสรดอกไม้มาตอมดอกไม้นะคะจะใช้ชีวิตอยู่ในช่วงเวลากลางวันผึ้ง รู้จักไหมเด็กๆรู้จักผึ้งไหมคะ แล้วก็สัตว์ป่าอย่างเช่น สิงโตนะคะ ก็จะออกหากินในเวลากลางวัน ยีราฟ นะคะ เด็กๆรู้จักไหมยีราฟนี่ก็จะออกหากินเวลากลางวัน ช้างเหมือนกันเลยค่ะลูก จะออกหากินเวลากลางวันนะคะ กวาง นี่ แล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยลูก สัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางวันนะคะ ต่อไป สัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืน มีตัวอะไรบ้างคะลูกนี่ เห็นไหมนกตัวตาโตๆนี่เรียกว่าอะไรคะลูก เรียกว่านกฮูกนะคะ นกฮูกนี้จะออกหากินเวลากลางคืน เราจะได้ยินเสียงเวลาเขาร้องกลางคืน ฮูกฮูกนั่นน่ะนะคะนี่คือนกฮูก แต่ จะเห็นได้น้อยมากเลยลูก ไม่ค่อยพบนะคะ แต่ถ้าเป็นนกทั่วไปเนี่ยบินกลางวันมีเยอะ แต่นกฮูกเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เห็นกันนะคะ เพราะว่าเขาออกหากินกลางคืน แล้วก็อาจจะมีอยู่แค่บางแห่งบางที่เท่านั้นนะคะตัวต่อไปอะไรเนี่ยลูก งู นะคะ งูนี่เห็นไหมเขาบอกว่าเวลากลางค่ำกลางคืน เราอย่าเดินออกนอกบ้านหรือเข้าไปในที่มันรกๆหรือในป่า เพราะว่างูเขาออกหากินกลางคืน ถ้าเกิดเราไปจ้าเอ๋กันพอดีเนี่ย งูเขาก็ตกใจ เราก็ตกใจต่างคนต่างตกใจ และงูเขาก็จะต้องป้องกันตัวเองโดยการ ฉกกัดเรานะคะ นี่คือป้องกันการป้องกันของเขานะคะแล้วก็ตัวอะไรคะลูกหมี เด็กๆรู้จักหมีไหมอันนี้มันเป็นหมีการ์ตูนเนาะการ์ตูนหมีน่ะเป็นหมีที่อยู่ในป่านะคะ พวกนี้ก็จะหากินเวลากลางคืนนะคะลูก ตัวนี้ตัวอะไร สุนัขจิ้งจอก หมาจิ้งจอกนั่นเองนะคะ จะแตกต่างจากหมาบ้านเราหมาบ้านๆเนี่ยก็ตื่นทั้งกลางวันทั้งกลางคืนแหละลูกแต่สุนัขจิ้งจอกอะเอกลักษณ์ของเขาคือออกหากินเวลากลางคืนล่าเนื้อสัตว์ด้วยกันเป็นอาหารนะคะ ลักษณะหน้าตาเขาจะแหลมๆเนี่ยนะลูกนะนิสัยดุร้ายนะคะ ไม่เป็นมิตรเหมือนหมาไทยเหมือนหมาบ้านๆของเรานะคะ ออกหากินเนื้อสัตว์นะลูกคะ ต่อไปไปดูสิลูก กิจวัตรประจำวันเด็กๆมาคุยกับคุณครูหน่อยนะคะ กิจวัตรประจำวันของเด็กๆทำอะไรบ้างในช่วงกลางวันนะคะ บางคนอาจ เรียนหนังสือ เล่น นะคะ หรือวิ่งเล่น บางคนผู้ปกครองก็ทำงานในช่วงกลางวันนะคะ นี่คือกิจวัตรประจำวันของเรามีมากมายนอกจากการเล่นการวิ่ง มีหลายอย่างนะคะ กิจวัตรประจำวันกว่าที่จะหมดวันไปเนี่ยคะเราต้องใช้เวลาให้คุ้มค่าและให้มีประโยชน์ คุ้มค่าและมีประโยชน์ยังไงก็คือ อย่างเช่นคุณครูให้ทำการบ้านนะคะ เด็กๆก็ควรทำเวลากลางวันนะคะลูก ถ้าเกิดหนูทำเวลากลางคืนเนี่ยสายตาเด็กๆอาจจะเสียได้นะคะ ถ้ามีเวลานะคะ หนูควรจะทำเวลากลางวันนะคะลูก อ้าวเมื่อกี้นี่ยังไม่จบ กิจวัตรประจำวันกลางคืนล่ะลูก กลางคืนเราต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยไม่ควรนอนดึกนะคะลูกถ้าเกิดหนูนอนดึกเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเด็กๆเจริญเติบโตได้ช้านะคะ ถ้าใครอยากโตเร็วนี่ต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และที่สำคัญอย่าลืมดื่มนมนะคะลูก กินอาหารให้ครบ5หมู่ รับประทานสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ เพียงเท่านี้เด็กก็จะมีการเจริญเติบโตที่ดีสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ถ้าเด็กคนไหนนะ นอนดึกเล่นแต่โทรศัพท์เนี่ยพักผ่อนไม่เพียงพอ สมองของเรานี่ค่ะลูกมันจะล้า งัวเงียงัวเงียนอนพักผ่อนไม่เพียงพอ คิดอะไรก็ไม่ออกนะคะ จะมีไหวพริบที่ช้ากว่าเพื่อนคนอื่นๆ เพราะฉะนั้นใครที่อยาก เป็นเด็กที่ฉลาดจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารให้มีประโยชน์นะคะวันนี้คุณครูน้อยก็ได้สอนเรื่องกลางวันกลางคืนนะคะ เดี๋ยววันพุธคุณครูจะมาสอนกิจกรรมนะคะ แบบฝึกหัดกัน วันนี้ก็ให้เด็กๆไปทำงานในสมุดนะคะลูกฝึกเขียนฝึกท่องนะคะ เดี๋ยวพอหมดโควิดนะคะ เราก็มาเริ่มลุยเรียนกันเนาะนะคะ ช่วงนี้เด็กๆก็ทำงานใบงานที่คุณครูมอบหมายให้อย่างเต็มที่นะคะ ลูกคุณครูฝากงานด้วยนะคะ วันนี้คุณครูน้อยขอจบการเรียนการสอนหน่วยกลางวันกลางคืนไว้เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้คุณครูขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ